โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaden Card นะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะ ตามสัญญาเปิด AC ศูนย์ สี่ สี่ กล่องนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้น สปอนเซอร์ตัวเอง ตังผมเองทั้งนั้นนะครับ ก็ดูแล้วกันว่าน่าเปิดไหมนะ เออ ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยนะ เออ เดี๋ยวนี้เขาฮิตเปิดอะไรนะ ลาบูบู อะไรของเล่น Pop Mart อะไรกันนะ ผมว่าถ้าผมทำช่องนี้ก็น่าจะคนดูเยอะใช่ป่ะ เออนะ แต่อันนี้คือใจรักยูกิโอล้วนๆนะครับ นะ เออ โอเค <laughs> มาเดี๋ยวมาลุยกันไหนน่าเปิดบอกน่าเปิด อันไหนแบบไปหาซื้อแยกก็จะบอกว่าไปหาซื้อแยกนะ โอเค มันตังผมนะ ไม่ใช่ใครมาสปอนเซอร์ มา กล่องแรก ลุยรอดนะครับ โอเค มา โอเค เปิดไงวะ อ่า เจอแล้ว หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองนะครับ มา ลุย ผมเป็นคนชอบใช้มือนะ มือแกะนะ มือแกะนะ โอเค ได้อะไรบ้างมาดูกัน ว้าว ตัวหน้ากล่องเลยนะครับ ธีม อืม เคยแพงนะ reprint มาเป็น common เฉย โอเค normal เคลือบนะครับ เวท field ของอลัวควีนนะครับ โอเค ใครอยากรู้เอฟเฟกต์ครับผมทำคลิปไว้แล้วนะ ไปดูได้ ไม่รู้มีใครรู้สึกว่าแบบใช้มือแกะมันมันกว่า แบบ <laughs> ใช้กรรไกรตัดนี่ส่วนตัวนะ ความชอบส่วนตัว เออ ใครชอบแกะแบบไหนก็บอกมาแล้วกัน โอเค มี shark ด้วย อ่า ได้ ผมแยก normal เคลือบนะ เดี๋ยวตอนท้ายผมมาสรุปให้ว่าได้อะไรบ้าง เออ บล็อกนี้ไม่มีหัว rare นะ แต่เป็น normal เคลือบแทน ล้างการเปิดไปนานนะ <laughs> อาจจะมีคำศัพท์อะไรแปลกๆก็ เนาะ ไม่เป็นไร นี่บาฮามุด shark วูเมื่อก่อนโคตรแพงเลย อ่า ตัวนี้มาแล้ว ตัว Performage Fusion นะครับ Mon Performage ทุกตัวไม่โดน target ด้วยเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ นะ ถ้าจะตีต้องตีตัวนี้ก่อนจำแม่นเลย ถ้า Monster Performage ต่อสู้นะ ก็ต้องจะลดทันทีนะครับ พลัง monster คู่ต่อสู้ หกร้อย นะครับ โอเค ฟอยล์ใบแรกออกเป็นไร อ่า โอเค Performage นะครับ เราไปกี่ซองแล้วเนี่ย ไม่รู้ ลุยต่อ นะ โอเค โอ้ แองจิเกียตัวใหม่นะครับ โอ้ secret ใบแรกออกแล้วนะครับ ของอัลลัวควีน โอ้ my goodness จะบอกว่าแม่งบอกนี้มันตีมที่อยากเล่นน้อยที่สุดเลย นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็สวยปะเดี๋ยวให้ดู นะครับ โอเค มา ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ Jaden Card Family นะครับ ไม่เป็นไร โอเค ดูต่อ Secret หนึ่งแล้วนะครับ อ่า Angel Gear normal เคลือบนะครับ โอเค เอาจริงก็ผมเปิดบล็อกเนี่ย ผมไม่ไม่อยากได้อะไรในชุดนี้เลยนะ เอาจริง เออ แต่แบบเปิดเพราะแบบ นั่นอะทำช่องอะนะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่อยากแบบ เออมาคุยกันอะเปิดไปคุยไปนะ นี่ โอเค ยู อาร์ ใบแรกออกแล้วนะครับ เป็นตัวของ Performage นะ ตัวนี้เก่ง จำได้ว่าเก่งตอนอ่านเอฟเฟกต์นะครับ ว้าว สวยนะ สวยสวยนะ โอเค ยู อาร์ หนึ่ง Secret หนึ่งแล้วนะครับ ถ้า Prismatic ออกนะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเป็นพระคุณมากนะครับ โอเค เอส อาร์ อีกใบออกแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำ spoil อ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ โอเค เราต้อง sleeve ไว้นะ มีราคาไม่มีราคาค่อยว่ากัน โอเค โอเค normal เคลือบนะครับ อ่ะให้ดูก่อน วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็น ก็บอก เอส อาร์ ได้สามใบปะถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค normal เคลือบ ธีม Performage อืม แกะซองนี่มันมือจริงนะ โอเค normal เคลือบไปแล้ว โอ้ ใบนี้เก่ง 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 ถ้าเล่น Performage เห็นเขาใส่กัน สองถึงสาม ใบอ่ะ เออ นะ ว้าว นะ โอ้ยนี่เก่ง อันนี้เก่ง ตัวนี้บอกถอดไส้แล้วก็โม่ Performage เป็นคอร์สอะแล้วก็เอฟเฟกต์จำอะไรไม่ได้ละโอเค เดี๋ยวลิงก์ผมแปะไว้ให้ใน description นะว่าแต่ละใบอ่ะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ ผมทำคลิป spoil การ์ดไว้แล้วนะ ของแต่ละธีมนะครับอโลควีนไม่ต้องมาเยอะนะ ขอร้องนะครับ นะ โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ Secret ออกหนึ่งนะ โอเค เอส อาร์ นี่ เฮ้ย เห็นธีมน้ำเข้าหากันนะ เป็นชุบมอนน้ำอะผมจำเอฟเฟกต์เป๊ะๆไม่ได้นะ โอเค มาแล้วมาแล้ว มาซองสุดท้ายนะครับ โอเค normal เคลือบ มา recap กัน หนึ่งบล็อกนะครับ ก็จะได้แน่ๆนะ เอส อาร์ สามใบ โอเค ไม่ผิดคาดนะครับ ผมได้สามใบนี้นะ ยู อาร์ หนึ่งใบนะ เป็นตัวนี้ Performage แล้วก็ Secret ใบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็คุณจะได้ normal ธรรมดานะครับ ปึกประมาณนี้นะ recap ก่อน โอเค แล้วก็ normal เคลือบปึกประมาณนี้นะ โอเค ไม่หนามาก อ่ะ ประมาณนี้ ไม่พูดเยอะ ไปต่อนะ อ่ะ เก้าร้อยกว่าบาท ถ้าเกิดว่าซื้อตอนนี้เป็นพันป่ะ พัน พันห้าสิบบาทมั้งตามร้านนะครับ โอเค ก็คิดว่าคุ้มก็เปิดนะ คิดว่าไม่คุ้มก็ซื้อแยกดีกว่านะครับ มากล่องต่อไป ลุย แกะมือเป็นอะไรที่มันมากนะ ถ้าแบบเปิดแบบร้านเนี่ยมันต้องแกะไงวะ เฮ้ย ไม่สนดีกว่า นะ มา ลุยลุยลุยโอเค normal เคลือบ ผ่านไป ใบที่สองที่สองมา ไป ไม่มีอะไร จริงๆมันเป็นธีมแบบจากในการ์ตูนป่ะ เยอะมา reprint เยอะนะ ไม่ใช่ reprint สิออกใหม่ เออ แล้วก็มี reprint ด้วย โอเค normal เคลือบนะครับ ดูทรงแล้ว น่าจะได้เล่น <laughs> อะไรวะ ธีมอะไรนะ Clear World นะ ผมลองจัดแล้วมันก็ไม่ค่อย Oh my goodness Bill ว้าว Prismatic ออกนะครับ Oh my goodness บอกใบนี้เป็นหมื่นอ่ะ โอ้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 ขอบคุณมาก ว้าว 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 โอ้ ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ my goodness อยากจะกรี๊ดดังๆ แต่กรี๊ดกรี๊ดได้แหละ แต่เดี๋ยวคนอื่นตกใจไม่เอาไม่เอาไม่เอาต่อต่อลุยลุยเน่าเปล่าวะ ไม่เน่าแล้วนะ โอเค อู้นี่เป็น normal เคลือบนะครับ กล่องนี้จะไม่มีหัวแรนะ แต่ว่าจะออกเป็น อะไรอะ normal เคลือบแทนนะครับ โอ้ยกำไร โอ้ ตัว secret ออกแล้วนะครับ เป็นตัวที่เปลี่ยนเทคนะ ของ Performage นะครับ ตอนซึ่งตอนนี้โดนแบนอยู่ แต่ถ้าเปลี่ยนเทคแล้วออกมาอย่างนี้ ไม่ต้องเดานะครับ ปลดอยู่แล้ว <laughs> บิล Prismatic ออกว่ะ น้องน้องชายผมเองไม่มีอะไร ใบละหมื่นกว่าบาท โอ้ ในญี่ปุ่นใบละหมื่นกว่าบาท ที่ไทยไม่รู้ได้เท่าไหร่ โอ้ จะบ้าตาย จะบ้าตาย แต่มันโอกาสยากอะทุกคน ถ้าเกิดว่าจะมาเปิดหา Prismatic อะมันไม่ได้ออกแบบง่ายๆนะ โอเค ลุยต่อนะครับ โอ้ โอ้ ออกแล้ว ออกแล้ว ใบนี้ชอบ ใบนี้ชอบ ผมว่าถ้ามีของเสริมว่าธีมนี้น่าจะพอเล่นได้นะ ใบนี้บอกว่าพลังโจมตีมันอาจจะเพิ่มตามจำนวน ไม่ใช่เพิ่มสิ มันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ตามจำนวนมอนที่พลังสูงที่สุดของบนสนามคู่ต่อสู้นะ แล้วก็มอนคู่ต่อสู้ที่สเปรย์ออกมา ที่พลังน้อยกว่ามันจะไม่สามารถ activate effect ได้นะครับ แล้ววิธีเงื่อนไขการลงง่ายมากเลย บอกว่าสังเวย มอนตีมันลงได้เลยนะครับ เก่งมากใบนี้เก่งผมชอบผมชอบ ว้าว ออกมาแล้วนะ เฮ้ยแต่มันก็ยังเล่นไม่ได้ มันยังไม่เก่งเศร้าๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ my goodness น้ำตาจะแตก ขายดีไหมเนี่ย ดูก่อนว่ากัน โอเค มึงออกมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ทำอะไรได้วะ ออกเยอะงี้ไม่น่าเก่งวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปอ่านเอฟเฟกต์นะ โอเค ขอโทษ เอส อาร์ ที่ถ้าเป็นไปได้ก็จะเหลือ เอส อาร์ อีก สองใบป่ะ นะ โอเค โอ้ ดีใจดีใจเป็นการเปิดบล็อกที่ ฟินฝุดๆนะครับ โอ้ย โอ้ มาอีกแล้ว ขอบคุณมาก ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว Performage นะ ดูทรงแล้ว จัด Performage นี่แหละ <laughs> เออ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค เหลืออีกอันหนึ่ง โอ้ ตัวนี้ครับที่เขาบอกเก่ง ถ้าเราเปิดได้เป็น secret อ่ะ สองพันเก้า เกือบ สามพัน เยนอ่ะนะ เออ ถึงจะรอดนะ เขาบอก โอเค คุณหมอน่ารุก ซองสุดท้ายนะครับ เอส อาร์ ออกว่า หรือไม่ออกมาดูกัน โอเค เอส อาร์ ใบนี้ออกนะ เออ ไม่รู้เอฟเฟกต์แต่เห็นบอกว่าเล่นกับ Exodia ได้ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยด้วย โอเค โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า ผมเป็นคริสเตียนนะ อันนี้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ เออ ได้มาแล้วนะครับ มูลค่าตอนนี้ก็ ล่าสุดนะที่ผมเช็ควันนี้นะ สี่หมื่นสี่พัน กว่าเยนอะโอเคได้ โอเคมา สองบล็อกที่เหลือนะ จริงๆไม่ได้ก็ฟินนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ เออ เราได้แบบ นะ โอ้ยมีความสุข มีความสุข โอเค ลุยต่อ มา จะมีอะไรแจมๆออกไหม จริงอยากเล่น เอาถ้ามันพอเล่นได้กล่องนี้ก็ Performage อะนะ โอเค ธีมน้ำมาอีกแล้วนะครับ สี่กล่องสกาวใจนะครับ อ่า ไม่มีอะไร ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ จริงๆไอ้ของแพงๆตัวเก่าๆนี่ก็ reprint เยอะมากเลยนะ อย่าง number สี่อย่างเงี้ย เออ อู้สามใบจนได้ Thank God ได้เล่นแน่ๆเลย ทุกคน <laughs> Performage กูได้เล่นแน่ๆ ดูทรงแล้ว โอเค โอเค ไปต่อ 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 ลุยลุยลุย เดี๋ยวสุดท้ายผม recap ให้นะ ทั้งหมดผมได้อะไรบ้างนะครับ โอ้ น้องมนเคลือบ เขาบอกน้องมนเคลือบ อันนี้ขายกันใบละร้อยอะนะตอนนี้นะ เขาบอกว่ามันเก่งอะไม่แน่ใจเอฟเฟกต์อะไร เออ โอเค ผมเปิดเอามันนะ ทุกคน ไม่ได้ โอ้ number สิบห้า มาทำไมวะ ไม่ได้ใช้ โอ้ไม่อยากได้เลย ไม่เป็นไรเขาออกมาแล้วก็ welcome to family นะ โอเค โอเค ลุยต่อ ลุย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 มา โอ้ มาเรื่อยๆ ขาด ยู อาร์ หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง นะ ทุกคนเป็นไปได้ผมจะได้ Prismatic อีกใบอะ <laughs> เชียร์เริ่มโลภแล้ว ได้ก็ดีไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรนะ แบ่งๆคนอื่นเขาบ้างเนาะ คนไทยต้องแบ่งกัน ไม่ใช่เอาคนเดียวนะ เออ ขอให้ไปอยู่บล็อกอื่นบ้างนะ จริงๆอยากให้ไปอยู่ร้านพวกแบบที่เขาทำขายนะพ่อค้านะ เออ เขาจะได้แบบ โอเค ใบที่สองนะครับ ยู อาร์ มาแล้ว ใบเดิมเลย นะ โอเค Performage นะครับ ก็ยังดีนะ ได้เล่น Performage โอเค เดี๋ยวต้องไปศึกษาเอฟเฟกต์ก่อนนะ โอเค ลุยต่อ โอ้ Fire Dancer นะครับ Performage โอ้โห ออกยากจุงเบย ตกตกใช้สามใบซะด้วย <laughs> มันจะได้เล่นไหมนะ โอเค อ่ะ ครบแล้วนี่ ใช่ป่ะ อันสุดท้ายก็น่าจะไม่มีอะไรนะ โอเค ได้ อ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ บล็อกสุดท้ายนะ โอเค ถ้าถามว่าคาดหวังอะไร คาดหวัง Performage Fire Dancer นะไอตัว เอส อาร์ Performage เมื่อกี้ โอเค ลุย จะได้เล่นไหมเนี่ย Performage จริงๆ ถ้าเปิดแล้วมันได้ครบเลยมันก็ดีนะ เออ เดี๋ยวผมสุดท้ายผม recap ให้นะว่าทั้งหมดผมได้อะไรบ้างนะ โอเค ลุย สิบห้าซองทำไมมึงเหนียวจังวะ โอเค เหนียวอย่างนี้ น่าไปทำแบรนด์กุญแจบ้านจริงๆ นะ โจรเข้าไม่ได้เลย โอเค โอ้ย ซองมันดื้ออะทุกคน บล็อกเนี่ย หรือจะมีของดี อ่า ของแจ๋ว เฮ้ยทำไมมันเหนียววะ บล็อกอื่นดึงลื่นเลยใช่ป่ะ เฮ้ย ใบอะไร ใบอะไร ไม่รู้มันคืออะไร โอเค ไม่เป็นไร เป็น เอส อาร์ นะครับ ใบแรกออกแล้ว โอเค มาลุยต่อ โอ้ secret ออกมาแล้วนะครับ โอ้ย จะบอกกูไม่อยากได้ ไม่ได้เล่นธีมนี้ โอเค ไม่เป็นไร ออกมาก็ออก อื้อหือ ซองเหนียวไม่ได้เป็นลางดีเลยนะ โอเค อ่ะ ไปต่อไปกันต่อ อืม โอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ โอเค เวทฟิวชั่น เวทฟิวชั่นออกน้อยมากเลย ผมเห็น เห็นไปกี่ใบ ผมเห็นแค่สามใบปะ เออ ไม่แน่ใจกี่ใบเหมือนกัน นะ โอ้ มาอีกใบแล้ว โอเค ได้ ใบนี้ได้ ได้ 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 อะไรไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Clear World ถ้าของซับเขาโหดก็ นะ อันนี้ผมใช้ผมใส่ก็สองใบอ่ะสองถึงสามนะ แต่คิดว่าสองก็พอมัน search ได้ โอเค นะเราต้องไม่บ่น ไปต่อไปต่อ โอ้ยออกซะเยอะเลย ดันมาเป็น secret อีก โอเค ลุยต่อนะครับ อยากจะบอกว่าแกะ โอ้ได้อีกใบแล้วดีใจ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  Fire Dancer นะครับไข่อีกใบผมก็เล่นได้แล้วอะเออ หรือ Exit ผมใช้ตัวไหนอีกไหมผมว่าน่าจะแค่นี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ลุยต่อ ลุยต่อ แกะบล็อกมันๆ โอเค นะ ลุยต่อ มันจะเป็นไปได้ไหมออกพี่คนนี้ซ้ำอีกใบเนี่ย โอ้ ว้าว เป็นเวสนามนะครับ อู้ สวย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  สวย โอเค ว้าว สวยมากนะครับ อันนี้สวย เอ้ย ไม่ใช่นูดิ Collector Rare นะครับ ออกแล้วนะ อู้ เป็นเวทสนามของ Clear World นะ โอ้ my goodness ขอบคุณมาก thank God อย่างน้อยก็ได้อะไรดีๆนะ เฮ้ยสองบล็อกเลยอะ ตายแล้ว หรือผมต้องซื้อของร้านนี้เรื่อยๆแล้ว pre-order เรื่อยๆแล้ว เกี่ยวปะวะ โอเค ลุยต่อ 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 โอ้ ออกมาจนได้ เป็นการ์ด search นะครับ ของธีม Clear World นะ ใบนี้บอกทิ้งใบนี้กับการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับ search Clear World นะ หรือไม่ก็เวทกับดักของเขานะ ขึ้นมือได้นะ โอเค หมดแล้วป่ะ หมดแล้วแหละ เออ อืม ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ทุกคน เราต้อง happy นะครับกับสิ่งที่เราได้ โอ้ย ยากจริง มันอาจจะไม่ง่ายนะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าฟินกว่าใช้กรรไกรตัด โอเค ครบทุกใบนะครับ โอเคมา บล็อกแรกนะครับ อันนี้นะ โอเค Secret เป็นลิงก์ตัว Allure Queen นะ แล้วก็ ยู อาร์ ได้เป็นของ Performage นะครับ ส่วนเวทนี่ได้ นะครับ เป็น เอส อาร์ ได้ตามนี้นะ โอเค บล็อกสองบ้านนี้ไม่แน่ใจ อันนี้อันไหนสองหรือสามไม่รู้นะ โอเค นี่สองหรือสามนะครับ ว้าว อันนี้ดีใจมาก ขอบคุณพระเจ้ามากนะ โอเค ได้เป็น ว้าว ยี่สิบห้า ปีนะครับ ส่วน Secret ได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ยู อาร์ ได้ของ Clear World นะ แล้วก็ส่วน เอส อาร์ ได้นี่นะครับ เป็นฝาแฝดมาเลยนะ ตัวนี้ เคร ส่วนอีกกล่องนะ ได้เป็นอันนี้ได้ธรรมดานะครับ ได้ Secret ใบหนึ่ง ยู อาร์ ใบหนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ สามใบนะครับ โอเค บล็อกสุดท้ายนะครับ ได้ Collector Rare ใบหนึ่งนะ ว้าว อันนี้เป็นของแถม Secret ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ยู อาร์ ได้ตัวนี้นะ Clear World แล้วก็ เอส อาร์ ได้ตามนี้เลย โอเค สำหรับวันนี้ทุกคนถ้า enjoy นะ รู้สึกว่าคลิปนี้เพลินนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย